เดี๋ยวแนทจะพาทุกคนนะคะ ไปดูแกะ เขาบอกที่นี่แกะเยอะ มาดูแกะกัน นี่พี่ไปดู นี่ อุ๊ย เร็วอะ พี่ไปเลยมากถูกกระชาก นี่วันนี้เราพาเลม่ามาที่แสนสิริ backyard ค่ะ เลม่ามาเที่ยวอีกแล้ว ดูเลม่าทำได้ดิ ตามหาสาวลียา นางโทรมาอยู่นะเมื่อกี้ นางโทรมา ฮัลโหลแบมอยู่ตรงไหนอะ แล้วนี่มาตรงไหนไม่รู้ที่มีหมาเดินมีแกะด้วยอะ ตอนนี้แม่แบมมากันคนละทางนะคะ เดี๋ยวแม่แบมมาค่ะ สวยมากเลยอะ แบมบอกว่าให้มาดูไว้เราไปทำที่นู่นแบบนี้ เดี๋ยวแนทจะพาทุกคนนะคะ ไปดูแกะ เขาบอกที่นี่แกะเยอะ มาดูแกะกัน ไหนเลยมาตัวอะไร ยิ้มแล้วพอได้ลงเดินนะยิ้ม
นั่นจับไว้นะ
นี่ อุ๊ย เร็วอะ พี่ไปเลยมาถูกกระชาก เอาไปให้แกะ พี่ไปดูเลยมาเอาไปให้แกะแล้ว นี่ เลยมาเก่ง เดี๋ยวแม่เอาให้นะ พี่ไปมันคือใบเตยอะไรมาเอาไปให้แล้วลูก Thank you จ้า นี่เลยมาให้เก่งมากเลยอ่ะ
อ่ะ
โอ้ ไหนเลยมาให้หน่อย
ไปขอเขาได้แล้วแม่ไปเอาใหม่เลยแม่ไปเอาใหม่
เลยมาไปเด็ดมาเองไปลูกไป ขอบคุณนะคะ ที่ไม่มีผักขายนะคะ ที่นี่ใช้เด็ดเอานะคะดูดีมากไม่ขายด้วย
ใช้เด็ดเอา
ที่นี่ไม่เสียค่าเข้าด้วยอ่ะ มา ตัวอะไรนะเลยมาตัวอะไรนะ อย่าเอานิ้วไปลูกเดี๋ยวเขากัดมือ เดี๋ยวเจ็บ
นี่ไงเรม่านี่ไง
พี่ช่วยถือของหน่อยดิ จูงมือกันยัง เลียไม่สู้แกะวันนี้ อ้าวไปไหนอะ
ไปไหนเรม่าจะชวนไปแล้ว
มาช้าๆนะ ไปแล้วอ่ะช้าๆนะเดินกันดีๆนะ โอ้โห จูงไม่จูงดีๆอ่ะลูก จูงข้างนี้มานี่นี่นี่เดี๋ยวมาเอามือข้างนี้ดิ นี่มือข้างนี้เอออ่ะจูงข้างนี้ เอาเฮ้ยไปไหนอะตรงนี้ตกน้ำนะ ไปไม่ได้ เขาไม่ให้เข้า ใช่ เขาไม่ให้ข้าวนะ ไปไหนเนี่ย เลียมองด้วยความกลัว เลียบอกว่า เลียไปหาป้า เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำที่ส่วนกลางเลีย ไปไหนละ แล้ว ฝั่งนี้ถูกเด็ดจนหมดเฮ้ยสวัสดีค่ะ
มา
แม่
ไปไหน
ไปไหนครับ เฮมาตัวอะไรอ่ะ แม่บอกไก่จ้ะ นี่วันนี้ก็เที่ยวกันสนุกมากนะคะ เดินรอบรอบหนึ่งเต็มๆแม่เหนื่อยกว่าลูกนะคะ วันนี้ก็ต้องกลับไปพักแล้วใช่ไหมเลม่าเดี๋ยวไว้วันหลังมาใหม่นะคะสำหรับใครที่ชอบเดินเล่นนะคะ พาลูกมาเดินเล่นที่นี่เลยค่ะ แบบวิวสวยมากนะคะ ที่แสนสิริ backyard ที่สำคัญฟรีนะคะ ไม่เสียสักบาทเลยเขาไม่เก็บค่าเข้านะแล้วก็ธรรมชาติมากสะอาด แล้วก็มีผักมีสัตว์มีให้อาหารก็ให้ฟรีด้วยนะคะ มีแกะมีแพะน่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวจะพาเลม่ามาทุกวันเลยแล้วเลม่าเนาะ มาทุกวันเลยเนาะ
เอาเลยมา bye bye ยัง bye bye
เลม่า bye bye ก่อน bye bye
bye bye bye bye.